สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตแบบสอบถามนะครับในเว็บ DISURVEY นะครับซึ่งเป็นเว็บทำแบบสอบถามนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเรานำคะแนนที่ได้เนี่ยนะครับมาแลกเป็นของรางวัลได้นะครับของรางวัลที่ผมจะแลกเนี่ยก็จะเป็นบัตร True Money นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตคะแนนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเข้ามาทำแบบสอบถามเพื่อรับคะแนนกันไปนะครับตรงนี้ผมก็จะพยายามเข้ามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกคะแนนนะครับผมโอเคนะครับแนะนำสักนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครนะครับสามารถนะครับกดคำบรรยายใต้คลิปนะครับลงมานะครับแล้วก็กดที่ลิงก์สมัครตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นจะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้านล่างนะครับกดยอมรับนะครับผมแล้วก็ทำการสมัครนะครับโดยใช้ Facebook สมัครได้เลยนะครับกดคลิก Facebook นะครับจากนั้น Facebook จะให้ยอมรับแล้วก็กรอกเบอร์มือถือเรานะครับเราใส่เบอร์มือถือและกดรับรหัสผ่านนะครับพอรหัสผ่านส่งเข้ามาใน SMS เรานำรหัสไปกรอกนะครับในช่องในภายในช่องนี้นะครับเขาจะมีช่องขึ้นมาแล้วก็เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะมาหน้าแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆกดที่เข้ามา ที่คำว่าแบบสอบถามนะครับตรงนี้นะครับกดลูกศรเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มีแบบสอบถามเข้ามานะครับพอเยอะพอสมควรอยู่นะครับอันนี้ก็คือรอบนี้ละนะครับผมอาจจะไม่ได้มาอัปเดตทุกวันนะครับแต่ว่าผมจะมาอัปเดตไปรอบๆไปนะครับอย่างน้อยต้องมี 2-3 ฉบับและผมจะมาอัปเดตให้นะครับ นะครับส่วนแบบสอบถามที่มีรูปคนนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับจะยังจะทำไม่ได้นะครับ ไม่ต้องทำนะครับให้ทำอันอื่นนะครับโอเคผมจะเริ่มตั้งแต่อันที่4คะแนนนะครับเป็นแบบสอบถามนะครับ น่าจะเกี่ยวกับ การว่ายน้ำนะครับอยู่ที่4ข้อ4คะแนนนะครับกดเลื่อน ด้านล่างนะครับแล้วก็กดที่คำว่ายอมรับนะครับ แล้วก็เข้าไปทำได้เลยนะครับ4คะแนนเนี่ยคือแบบสอบถามอันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์แต่ว่าข้อมูลในการตอบเนี่ยผมไม่สามารถที่จะตอบให้เพื่อนๆรับชมกันได้นะครับเนื่องจากจะเป็น ข้อตกลงเกี่ยวกับเว็บไซต์ทุกการทำแบบสอบถามทุกเว็บอยู่แล้วที่ไม่ให้เปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะว่าจะเป็นการผิดกฎของทางเว็บได้นะครับตรงนี้ก็คือเพื่อนๆได้ต้องเลือกของด้วยตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะมาสรุปให้นะครับก็เหมือนเดิมครับเราไปเจอกันในข้อที่ 100% นะครับ สำหรับฉบับนี้ก็คือเลือกนะครับควรจะเลือกนิดนึงนะครับก็ไม่กึ่งเป็นแบบสอบถามนะครับเหมือนจะเป็นแนวตอบคำถามด้วยนะครับเราก็ควรจะตอบให้ถูกนะครับแล้วตรงนี้คือถ้าเราอยากได้รับของรางวัลเราก็ใส่ชื่อที่อยู่ไปได้เลยนะครับถ้าไม่อยากรับก็กดคำถามตัดไปได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ได้รับคะแนนเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือสรุปแล้วก็คือควรจะตอบให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็การ รับของรางวัลเนี่ยนะครับเราใส่ชื่อที่อยู่ของเราไปนะเพื่อทำการจับฉลากถ้าเราได้รับเป็นผู้โชคดีเราก็จะได้รับนั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ได้รับเนี่ยเราก็ใส่เครื่องหมายขีดแล้วก็กดข้ามมานะครับคือของรางวัลจะประกาศนะครับตาม LINE ID นะครับหรือไม่ก็จะมีทางให้มีติดต่อเราไปนะครับก็กดต่อไปเพื่อทำอันอื่นนะครับโอเคนะครับก็มาทำอันอื่นต่อนะครับอันนี้4คะแนนนะครับ มี4ข้อเหมือนกันนะครับผมก็กดยอมรับและทำไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีให้เลือกตอบนะครับเราจำเป็นจะต้องตอบแบบการพิมพ์ข้อความนะครับแล้วกดคำถามถัดไปนะครับโดยคำถามก็ง่ายๆนะครับอ่านแล้วก็ตอบได้เลยนะครับอันนี้คือไม่มีผิดถูกอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับแบบสอบถามนี้ก็คือเกี่ยวกับทั่วไปนะครับคือเลือกตอบตามความคิดของเรานะครับก็กดต่อไปนะครับ ถ้ามาแล้วไม่เจอแบบสอบถามแบบนี้นะครับอันอื่นให้ทำการกดย้อนกลับแล้วก็มาแบบสอบถามใหม่นะครับ ก็คือกลับไปหน้าแรกก่อนนะฮะ นะครับหรือว่าทำการ refresh ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือ5คะแนนอันนี้นะครับแล้วก็กดเข้าทำได้เลยนะครับ มี5ข้อนะครับ เราเจอกันในข้อสุดท้ายได้เลยครับ อันนี้คือตอบคำถามเป็นแนวเชิงสำรวจนะครับคือเราตอบอะไรก็ได้อะไรก็ผ่านนะครับผม แต่ก็ควรจะอ่านนิดนึงนะครับ ผู้ที่เขาทำการสำรวจเนี่ยจะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องและก็ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับครั้งหน้าเขาจะได้ มาให้เราทำกันอีกนั่นเองนะครับก็กดต่อไปเลยนะครับแล้วก็ทำการ refresh นะครับ โอเคนะครับเหลือคะแนนนะครับที่สูงแล้วนะครับสำหรับ30คะแนนเนี่ยก็ถือว่าสูงแล้วนะครับถ้าไม่ใช่หลัก10คะแนนไม่ถึง10คะแนนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นแบบสอบถามที่ผ่านง่ายๆแต่ถ้าหลาย10คะแนนหรือว่าถึง100คะแนนนะครับแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบสอบถามที่ต้องใช้เวลาในการตอบนะครับซึ่งโอกาสผ่านเนี่ยน้อยมากนะครับโอกาสผ่านน้อยคืออะไรนะครับก็คือตอนแรกที่เราทำเนี่ยเขาจะสแกนข้อมูลเบื้องต้นเราก่อนว่าเรามีคุณสมบัติที่เหมาะสม ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการทำการสำรวจหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราตอบไม่ผ่านหรือว่าเราไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเขาต้องการ อยากทราบแล้วว่าข้อมูลเบื้องต้นของเราเนี่ยนะครับตรงกับกลุ่มที่เขาต้องการจะศึกษาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับไปเริ่มกันที่30คะแนนนะครับ โอเคนะครับนี่นะฮะเขาบอกว่ากรุณาตอบตามความจริงนะครับก็คือเราก็ต้องตอบความจริงอยู่แล้วนะครับอย่าไปมั่วนะฮะเพราะว่าเขามีระบบตรวจจับแน่นอนนะครับมีประมาณ30ข้อนะครับผมก็ตอบเลยนะครับก็ทำไปเรื่อยๆแต่ผมก็จะมาสรุปนะครับทั้งนี้เนี่ยผมอาจจะทำผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็จะมาสรุปให้ดูนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน 100% นะครับ โอเคนะครับก็ขอขั้นตรง 50% นะครับสำหรับแบบสอบถามแบบนี้เนี่ยนะครับ จะมีนะครับสังเกตจะมีจุดนะครับตรงนี้คือเราต้องตอบจุดให้ครบทั้งหมดนะครับโดยการกดลูกศรเลื่อนย้อนกลับหรือว่าเดินหน้านะครับและเราค่อยกดคำถามถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ โอเคครับผมก็ใช้เวลาทำไปประมาณ5นาทีนะครับ5ถึง6ถึง7ประมาณ5 6 7นาทีนะครับโดยประมาณนะครับก็แบบสอบถามนี้เนี่ยเต็มอยู่ที่30คะแนนนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ทำอย่างเต็มที่นะครับก็คืออ่านทุกคำถามนะครับแล้วก็คำตอบเนี่ยก็คือสมเหตุสมผลเพราะว่าผมอ่านแล้วก็ตอบนะครับบางทีเนี่ยถ้าเราทำแล้วก็อ่านไม่ครบเนี่ยนะครับอาจจะรีบบ้างอะไรประมาณนี้ผมอยากให้หาเวลาว่างๆเข้ามาทำนะครับเพราะว่าแบบสอบถามเนี่ยเขามีระบบตรวจจับนะครับการตอบของเราว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับอาจจะมีคำถามซ้ำหรือว่าคำถามที่เป็นแนวแบบคำถาม ทบทวนนะครับว่าข้อมูลที่เราให้มาตอนแรกเนี่ยมันตรงกับข้อมูลด้านหลังหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่ตรงเนี่ยก็คือเราอาจจะมั่วประมาณนี้เขาก็อาจจะเด้งเราออกมานะครับอย่างของผมเนี่ยทำไปประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ตอบปกตินะครับแต่ว่าก็เสร็จอยู่ที่ 27 คะแนนนะครับก็ถือว่าโอเคละนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้น้อยกว่าหรือว่ามากกว่าหรือว่าได้เต็มนะครับก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของเพื่อนๆเองนะครับแต่ว่าถ้าอ่านแล้วตอบดีๆเนี่ยนะครับผ่านแน่นอนนะครับโอเคเราไปอันต่อไปเลยนะฮะ นะครับโอเคตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่อันละ825แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าจะทำจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่านะครับ คือเวลาถามเนี่ยเราทำผ่านอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าเราจะเป็นตรงเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่าก็แค่นั้นเองนะครับต้องลองทำอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดอายุไปหรือยังนะครับเพราะว่า ก็เห็นเข้ามาสักพักแล้วนะฮะ ก็จะเปลี่ยน pop-up ขึ้นมาเป็นหน้าเว็บใหม่นะครับก็เว็บนี้ก็เหมือนจะเห็นบ่อยๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าบางทีค้างเนี่ยนะครับก็คือเรายังไม่ต้องทำเพราะว่าแบบเราถามที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่าจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ลองเข้ามาดูก่อนนะครับอาจจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับมาดีกว่าทำอันนี้ดีกว่านะครับ อาจจะเป็นที่นะครับอินเทอร์เน็ตในมือถือนะครับยังไงก็ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ใช้คอมพิวเตอร์น่าจะเสถียรกว่านะครับ เรามาลองดูอันนี้กันนะครับ อันนะครับอันนี้คือ แบบสอบถามที่ทำเสร็จแล้วนะครับพอดีผมกด มาแล้วนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการประเมินเราก่อนว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายของแบบสอบถามชุดนี้หรือเปล่านะครับถ้าเราตรงเนี่ยนะครับคือเราให้ข้อมูล ช่วงแรกเนี่ยตรงเนี่ยนะครับเราจะได้ทำต่อแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราให้ไม่ตรงหรือว่าเป็นข้อมูลที่เขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขานะครับเขาก็จะ ไม่ได้ให้เราทำแต่ว่าก็จะมีคะแนนให้เล็กๆน้อยๆกับเรานะครับ เราก็อ่านสักนิดนึงแล้วก็กดถัดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมขออนุญาตที่ไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะละหนึ่งเลยนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับสองก็คือแบบสอบถามทุกเว็บเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะไม่ให้เปิดเผยข้อมูลอยู่แล้วเพราะว่าเป็นการผิดกฎแล้วก็ ข้อมูลที่ได้บางทีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นข้อมูลที่ทำตามกันมานะครับไม่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือส่งผลในระยะยาวนะครับว่า คนที่เขาให้มาสำรวจเนี่ยอาจจะไม่ส่งมาให้อีกนะครับก็ส่งผลในหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องไปนะครับ แต่ว่าผมก็อยากแนะนำสักนิดนึงนะครับก็คือถ้าเขาถามว่า เคยทำแบบนี้มาหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมอยาก ให้ตอบว่านะครับคือถ้าเราตอบว่าทำเนี่ยนะครับเราอาจจะ นะครับอาจจะไม่ได้ทำต่อนะเพราะเราเคยทำมาแล้วนะครับเขาไม่ต้องการคนที่ซ้ำนะครับอันนี้คือส่วนมากนะครับแต่ว่า บางอันก็คืออยากบางอันก็ให้ทำนะครับตรงนี้ก็คือถ้าเราทำไปบ่อยเนี่ยเรา จะรู้เทคนิคในการตอบในข้อที่แบบว่า ลองเชิงเราแบบนี้นะครับ ข้อนี้ก็เลือกและตอบไปเลยครับ ตรงนี้ผมก็ขอตอบไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะ โอเคนะครับผมน่าจะตอบผิดนะครับในหัวข้อที่ การทำงานนะครับน่าจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ คือ ถ้าเราเลือกผิดแบบนี้เนี่ยเราก็จะเด้งหลุดนะครับแต่ว่าถ้าเราเลือกถูกเนี่ยนะครับ800คะแนนได้มาแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นครั้งหน้าแล้วกันนะครับส่วนสรุปในแบบสอบถามครั้งนี้ก็คือเราตอบข้อมูลตามจริงของเรานะครับถ้าเขาถามว่าเคยทำแบบสำรวจชุดนี้มาหรือยังนะครับก็ควรจะตอบว่ายังไม่เคยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็คงไม่เคยทำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นแบบสอบถามที่อันใหม่มาอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเขาต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยก็คือควรจะตอบว่ามีนะครับเพราะว่าถ้าเราตอบไม่มีเนี่ยก็คือเราไม่มีข้อมูลที่จะให้เขาได้นะครับตรงนี้ก็คือต้องลองตอบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะ เข้าใจการตอบนะครับในแบบสอบถามที่เป็นเชิงแบบนี้เองนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะมาเก็บคะแนนให้ครบนะครับและหวังว่าจะมีคนที่ได้823คะแนนไปนะครับเพราะว่า ผมพลาดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆน่าจะตอบได้ดีกว่าผมแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ใกล้ที่จะแลกของรางวัลได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยผมสามารถแลกของรางวัลได้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาทำเป็นคลิปแลกของรางวัลนะฮะ ซึ่งผมก็สามารถแลกได้ทั้ง90บาทและก็180บาทเลยนะครับก็เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปแลกของรางวัลนะครับก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่มีคะแนนไม่ครบเนี่ยก็อยากให้สะสมไปเรื่อยๆนะครับคอยมาทำแบบสอบถามนะครับหรือว่าถ้าใคร ไม่ค่อยได้เช็คมือถือเท่าไหร่นะก็มาดูที่ผมก็ได้ผมจะแจ้งเตือนไว้ให้นะครับจะทำคลิปลงให้นะครับเป็น EP ไว้เลยนะครับก็ถ้าไม่อยากพลาดเนี่ยให้กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่ผมได้ลงคลิปให้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ